สองฟอร์มดาร์วิน นูนเญซนัดที่สองในลีกซาอุ จากนัดแรกเป็นแนวรุกที่ฟอร์มแย่ที่สุด สู่นัดที่สองเป็นแนวรุกที่ฟอร์มดีที่สุดในทีม หลังจากนัดแรกครับ ดาร์วิน นูนเญซเปิดตัวในลีกซาอุได้ฟอร์มแย่ที่สุดในแผงแนวรุกครับ แต่พอเกมนัดที่สองเขากลับเล่นได้ยอดเยี่ยมและดีที่สุดในแผงแนวรุก เรามาดูกันครับว่าฟอร์มเขาเป็นยังไงบ้างในนัดนี้ ผมจะพูดถึงแต่ฟอร์มดาร์วิน นูนเญซคนเดียวนะครับ เปิดมานาทีนาทีที่สาม นูนเญซมีโอกาสขึ้นโหม่งจากลูกฟรีคิก แต่บอลก็หลุดกรอบไป นาทีที่หก ทีมเยือนมีโอกาสยิงตรงกรอบครั้งแรกของเกม เป็นประตูเลย โอ้โห อึ้งครับ ตอนนั้นวินาทีนั้นเจ้าบ้านอึ้งกันหมด นาทีที่สิบ เพื่อนเปิดมาจากฝั่งขวา นูนเญซได้ขึ้นโหม่งเต็มๆ แต่โกก็เซฟได้ครับ ถือว่าทำได้ดีมากจังหวะนี้ หาช่อง หาโอกาสที่เหมาะสม สมแล้วที่เป็นกองหน้าแล้วก็ยิง แต่โกยืนตำแหน่งได้ดีครับ นาทีที่ยี่สิบสี่ มิลินโควิช ซาวิชขึ้นโหม่งจากลูกเตะมุม บอลตรงตัวโกอยู่แล้วครับ โอ้โห เกมนี้โกทีมเยือนเล่นได้ดีมากๆครับ เซฟได้เยอะมาก และจังหวะที่โหม่งตรงตัวโกเนี่ยครับ บอลมันกระชอกออกมา นูนเยสจะวิ่งไปซ้ำแล้วจะแท้ แต่เขาก็มารับบอลได้ทันที จังหวะนี้นะ ถ้าซ้ำเข้าก็ไม่เหลือผมว่า นาทีที่ ยี่สิบแปด ครับ กลางเอาที่เราสู้ทีมเยือนไม่ได้เลยวันนี้ นาทีที่ สามสิบ ก็มีโอกาสจบสกอร์อีกแล้วครับ ติดเซฟอีกแล้ว นาทีที่ สามสิบ ตอนนี้ เจ้าบ้านมีโอกาสยิงไปแล้ว ห้า ตรงกรอบ สี่ ทีมเยือนมีโอกาสยิงครั้งเดียวเข้ากรอบและเป็นประตูเลยครับ พักครึ่งครับ ดูจากฟอร์มครึ่งชั่วโมงมาเนี้ย นูนเยสเล่นแตกต่างกับที่ลิเวอร์พูลมากๆครับ เขายืนค้ำเป็นกองหน้าเป้าแท้ๆเลย ไม่ต้องมาคอยวิ่งไล่บอล ล้วงบอล แบบที่เราเห็นตอนอยู่กับลิเวอร์พูลเนาะ ที่แบบขยันวิ่งลงมาแทบจะหลังสุดมาช่วยเพื่อน นัดนี้เขาไม่ได้ทำแบบนั้นครับ ก็ยืนค้ำเป็นกองหน้าเป้าคอยยิงประตูอย่างเดียวเลย แล้วเพื่อนก็ป้อนมาให้เยอะมากๆครับ เพื่อนแบบทุกคนพร้อมจะ support เขา มาเริ่มครึ่งหลังครับ นาทีที่ สี่สิบแปด มอลคอมเปิดมาจากฝั่งขวาไปที่เสาไกลครับ โอ้โห จังหวะนี้เฮลั่นครับ ดาร์วิน นูนเญซยืนอยู่ตรงนั้นพอดี ยิงเข้าไปครับผม โอ้โห ประตูแรกในสีเสื้ออัลฮิลาลครับ ของดาร์วิน นูนเญซมาแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ทำได้ดีมากๆครับ ทั้งการวิ่งเช็คไลน์เพื่อนก็เปิดมาได้ดี แล้วก็ยิงเข้าไปนิ่มๆ โอ้โห เป็นประตูครับ เป็นประตูตีเสมอของอัลฮิลาล ดาร์วิน นูนเญซเป็นคนยิงประตู แต่ มันก็ดีใจได้แบบ โอ้โห ไม่ทันได้ถึงนาทีเอง ทีมเยือนก็มายิงแซง สองหนึ่ง ครับ โอ้โห นาทีที่ ห้าสิบสอง เพื่อนปาดทำให้จากทางฝั่งซ้าย นูนเญซยืนตำแหน่งได้ดีแล้วนะ แต่แบบมันวางเท้ามันยิงบอลแป๊กไป บอลมันก็ไหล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 โกฝั่งเขาก็มารับได้อย่างง่ายดายครับ ไม่เกิดอันตรายใดๆจากลูกจังหวะนี้ นาทีที่ หกสิบสาม ก็ไปแย่งมิลินโควิชซาวิชโมงอีกครับ ซึ่งเกมนี้มิลินโควิชซาวิชจะเติมมาช่วยนูนเยสในการแบบมีโอกาสในจังหวะทำประตูบ่อยครับ แล้วมิลินโควิชซาวิชก็ทำได้ดีด้วยยิงตรงกรอบไปหลายครั้งเลยในเกมนี้ นาทีที่ เจ็ดสิบหก นูนเยสก็จะโชว์ซีดาน turn ใส่แนวรับ ฝั่งตรงข้ามครับ แต่ไม่ผ่าน แล้วบอลมันก็กระเด้งไปทางฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายเปิดเข้ามา นูนเยสและมอคอมยืนอยู่ฝั่งขวากัน วืด ไม่มีใครจิ้มบอลโดนสักคนหนึ่งเลย นาทีที่ แปดสิบสี่ เพื่อนจ่ายทะลุช่องให้กับนาวินนูนเยสครับ แต่นาวินนูนเยสก็วิ่งเลี้ยงลายไม่ดี ล้ำหน้า จังหวะนี้น่าเสียดายมากๆครับ เพราะว่าแบบ ดวล กับแนวรับแบบ โอ้โหวัดใจแล้วอะแต่ก็เช็คลายไม่ดีอีกแล้ว สุดท้ายครับนาทีที่ แปดสิบแปด ก็โดนเปลี่ยนตัวออกไป จบครับ นาทีสองในลีกซาอุของดาวินนูนเยสยิงไปหนึ่งประตู เป็นแนวรุกที่เล่นได้อันตรายที่สุด ของทีมอัลฮิลาลในวันนี้ครับ เพราะว่า กองกลางก็เล่นแย่ ปีกสองฝั่งก็ถือว่าเล่นดีนะครับ แต่ไอ้กองกลางเนี่ยสู้ไม่ได้เลย ถือว่าเป็นจุดอ่อนมากๆในเกมนี้ ก็โดยรวมนะครับ ดาวินนูนเยสเล่นได้ดีกว่านัดแรก จังหวะที่กองหน้าระดับท็อปควรจะทำได้ เขาก็ทำได้เกือบหมดเลย แต่จุดอ่อนครับ จุดอ่อนที่เป็นจุดอ่อนจริงๆของนูนเยสเลยก็คือ จังหวะเช็คล้ำหน้า ยกตัวอย่างนะครับ มันจะมีจังหวะที่ดาวินนูนเยสอยู่ด้านหน้าคนเดียว แล้วเป็นจังหวะโต้กลับ เพื่อนอยู่ฝั่งซ้าย เพื่อนก็วิ่ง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 มา แล้วนูนเยสก็ไปยืนอยู่ตรงแผงแนวรับ ของฝั่งตรงข้าม เพื่อจะรอทำประตู แล้วเพื่อนมันก็ไม่มีโอกาสที่จะเปิดให้ครับ เพราะว่าดาวินนูนเยสเหมือนใจเขาอะจดจ่อที่อยากจะทำประตู แล้วเขาไม่ได้ดูว่าเขาอะเช็คไลน์ได้ดีไหม เพราะว่า ตัวเขาน่ะมันล้ำไปอย่างชัดเจนเลย แต่เพื่อนเปิดมา มันก็อาจจะยิงเข้าแต่มันก็ล้ำอยู่ดี ทำให้เพื่อนน่ะมันไม่เปิด แล้วมันก็เสียจังหวะไป เป็นอย่างเงี้ยในเกมเนี้ยสองครั้งครับ ที่เป็นจังหวะแบบเนี้ย แล้วตอนที่เล่นกับลิเวอร์พูลก็เห็นจังหวะแบบนี้บ่อยครั้งครับ เหมือนใจเขาจดจ่อที่อยากจะทำประตูอย่างเดียว ทำให้เขาไม่ได้ จดจ่อเรื่องเช็คล้ำหน้า ซึ่งเป็นกองหน้าระดับท็อปครับ มันต้องมีจังหวะการเช็คล้ำหน้าที่ดีด้วย นัดนี้ก็ถือว่าเล่นได้ดีครับ มีพัฒนาการที่ดีขึ้น ผมดูจนจบเป็นแนวรุกที่สร้างอันตรายที่สุดของอัลฮิลาลในวันนี้เลย ก็จะตามดูเขาเรื่อยๆ แล้วก็มาทำคลิปอย่างนี้เรื่อยๆครับ มาเล่าฟอร์ม มาเล่าพัฒนาการของเขาแบบนี้ เพราะว่าตอนอยู่กับลิเวอร์พูลเราก็แบบเอาใจช่วยเชียร์เขานะ เพราะว่าเขาเป็นกองหน้าที่ character ชัดมากๆครับ ก็อยากให้เขาประสบความสำเร็จ แล้วก็อยากให้เขากลับมาโลดเล่นในยุโรปอีกครั้งหนึ่ง ทิ้งท้ายนะครับ เรามาพูดถึงชุดข้อมูลชุดนี้กันดีกว่า มีหลายเพจชอบยกขึ้นมาว่า ดาร์วิน นูนเญซถนัดปีกซ้าย ที่ฟอร์มแย่พอไปเล่นหน้าเป้า ทีมเราใช้ผิดประเภท ผมจะบอกเลยครับว่าข้อมูลชุดนี้มั่ว นูนเยสเนี่ยคือกองหน้าแท้ๆครับ ตอนที่ฟอร์มดีที่เบนติก้าเนี่ย เบนติก้าปีนั้นนะเขาใช้ระบบหน้าคู่ มีหน้าเป้าซ้ายกับหน้าเป้าขวา ซึ่งนูนเยสนะยืนหน้าเป้าซ้าย ไม่ใช่ยืนปีกซ้ายครับ หน้าเป้าซ้ายกับปีกซ้ายมันต่างกันนะครับ แล้วเบนติก้าก็เล่นอีกระบบหนึ่งก็คือหน้าเป้าตัวเดียว ซึ่งหน้าเป้าตัวเดียวนั้นก็เอานูนเยสไปยืน ตอนที่เจอกับลิเวอร์พูลที่นูนเยสยิงได้ก็เล่นหน้าเป้าครับ ไม่ได้เล่นปีกซ้ายเลย เป็นชุดข้อมูลที่มั่วมากครับ ทำให้คนเข้าใจผิดเยอะมาก ผมเห็นคนคอมเมนต์เรื่องนูนเยสถนัดปีกซ้ายไม่ใช่กองหน้า เยอะมากๆครับ คุณก็ลองดูก็ได้ครับ ในทีมชาติกับลิเวอร์พูลหรือกับอัลฮิลาลล่าสุดเนี่ย นูนเยสก็เล่นหน้าเป้าหมดเลยครับ ไม่มีใครไปจับไปเล่นปีกซ้าย เพราะว่าเขาคือหน้าเป้าแท้ๆครับ โอเค เอาใจช่วยครับ ก็จะตามดูดาร์วิน นูนเยสแบบนี้ไป เรื่อยๆ แล้วก็เอาใจช่วยเขาให้เขาฟอร์มดีแบบนี้ แล้วกลับมาโลดเล่นในยุโรปอีกครั้งหนึ่ง โอเค จบไปเลยนะครับสำหรับคลิปในวันนี้ ที่ผมห่างหายจากการทำคลิปไปห้าวัน เพราะว่าผมไม่สบายครับ แล้วก็ติดปัญหาตรงที่อยู่ดีช่อง YouTube ก็เข้าไม่ได้ มาบอกว่าผมเปิดหลายช่อง ทั้งนี้ผมก็เปิดอยู่ช่องเดียวเนี่ย ต้องยื่นอุทธรณ์ โอ้โห กว่าจะผ่าน กินเวลาไป สามสี่ วันครับ อืม และชุดข้อมูลที่ผมเตรียมไว้จะลงคลิป สามวัน สี่ วันติดเนี่ย มันก็เก่าไปแล้ว มันก็มาลงไม่ได้ ก็เลยต้องเป็นคลิปส่องฟอร์มนูนเยสในวันนี้แล้วกันครับ ผมอัดคลิปหลังจากจบเกมตอนนี้ตีสามสิบหกนาที <laughs> จะได้นอนแล้ว <laughs> โอเค ขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับ ผิดพลาดประการใดขออภัยด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ให้กับช่องเล็กๆช่องนี้เติบโต แบบมียอดฟอลสักร้อยหนึ่งอะไรอย่างนี้ก็ดีใจแล้วครับ โอเค พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ